อ่ะถามความรู้สึกก่อนของการมาร่วมงานนี้ค่ะเป็นไงบ้างคะ
ครับวันนี้ก็ได้มาร่วมงาน LazBEAUTY Awards 2023 ครับก็รู้สึกดีใจครับที่ทาง Lazada เชิญมาครับเพราะว่างานนี้แบบผมก็เป็นสายช็อปอยู่แล้วด้วยซึ่งเรา
อืม ค่ะ
ชอบช็อปพวกแบบสกินแคร์หรือว่าใดๆต่างๆที่เกี่ยวกับความแบบ
อืม
Last ความรักเป็น LazBeauty อะครับ <laughs> ใช่เราชอบช็อปอยู่แล้วแล้ววันนี้เราได้มาซึ่งวันนี้จะมีแบบประกาศรางวัลด้วยครับว่า
เออๆๆ อะฮะ
Beauty Items
อืม
ตัวไหนบ้างที่ติดแล้วเราก็แบบเหมือนเราได้มารับความรู้เพิ่มด้วยใช่ครับผมงานวันนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยแล้ววันนี้มาโชว์ด้วยครับ
อื อๆๆๆๆ อ๋อจริงๆอะน้อยมากเลยนะกับการแบบประกาศรางวัลให้กับตัวแทนหรือว่าแบรนด์ต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่อง beauty อะค่ะจริงๆแล้วพอ Lazada เขาจัดงานแบบนี้ขึ้นมารู้สึกยังไงบ้าง
ก็โหยังไม่ผมไม่เคยร่วมงานแบบนี้เลยครับนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยครับใช่ก็ดีใจครับ
เออๆๆๆ ค่ะ เมื่อกี้เข้าไปข้างในแล้วยิ่งใหญ่ไหม
แล้ว สวยมากๆโอ้โฮจัดสวยมากเลยครับแบบเหมือนอยู่ในทุ่งดอกไม้เลยเมื่อกี้ก็ไปถ่ายรูปมาครับแล้วตอนนี้พี่อิงก็กำลังร้องเพลงอยู่บนเวทีด้วยเสียงเพลงก็คือตีเข้ามาเลยพี่อิงร้องเพราะมากเลยครับ
อืม อืม เออ คือนอกจากแบบว่าเหล่า beauty แล้วยังมีคนดังมาร่วมเยอะมากด้วยถูกไหม
โอ้โฮเมื่อกี้ก็เห็นเหมือนจัดเป็นแนวแบบดินเนอร์ด้วยครับเป็นโต๊ะวางเรียงสวยมากๆแล้ว
ค่ะ อืม
ธีมเหมือนสีม่วงอยู่ในทุ่งดอกไม้อะไรสักอย่างเลยครับแบบชอบงานมากๆเลย
ค่ะ เมื่อกี้นุนิวบอกว่าหลายคนที่เลือกซื้อ skincare บ่อยใช้ตัวไหนบ่อยมากๆเลยอะครับแบบต้องเป็นแบบส่วนไหนที่ซื้อบ่อย
อ๋อก็จะใช้ส่วนใหญ่จะเน้นบำรุงที่ใบหน้าครับ
ๆอือฮึ
ใช่เพราะว่าทุกวันนี้ผมก็แต่งหน้าทุกวันด้วยอาจจะต้องดูแลเป็นพิเศษครับแต่ว่าที่ร่างกายก็พยายามดูแลอยู่ครับ
อืม อืม การเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ beauty ใน Lazada สะดวกไหมคะ
ที่สุดเลยครับสนุกมากๆอยู่แล้วครับแล้วยิ่งถ้าทุกคนสมัครเป็นสมาชิกของ
อือฮึ
LazBeauty นะครับทุกคนจะได้รับสิทธิพิเศษอีกเยอะมากๆเลยครับ
อา อยากจะฝากอะไรกับเหล่าแฟนๆของ Lazada บ้างคะ
ครับก็อยากจะฝากให้ทุกคนไปช็อปกันที่ LazBeauty เยอะๆนะครับแล้วก็ใน Lazada ด้วยครับเพราะว่าใน Lazada เนี่ยเขาจะมีสิทธิพิเศษต่างๆให้มากมายเลยครับแล้วยิ่ง วันที่ 21-24 กรกฎาคมนี้เนี่ยทาง Lazada เขามีแคมเปญด้วยครับแคมเปญว่าLazBeauty Best Brand Mega Sale ครับก็ในแคมเปญนี้เนี่ยก็จะมีการหยิบเอาแบรนด์Beauty
อืม
Item ต่างๆมาลดราคาเยอะแยะเลยครับรวมถึง Product ที่ได้รับรางวัลวันนี้ด้วยครับเขาก็จะเป็นการเอามาลดเยอะมากๆเรียกว่าคุ้มมากๆเลยครับใช่แต่ว่าก่อนช็อปเนี่ยต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับ
อืม อา
ใช่
ยืนยันให้หน่อยว่านุนิวก็ ซื้อของจาก Lazada นี่แหละ
ใช่ครับผมก็ใช้ Lazada อยู่บ่อยมากๆเลยครับ
อา
นักช็อปตัวยงเลยครับเราช็อปบ่อยเพราะว่าเราชอบซื้อของจุกจิกของซื้อนู่นซื้อนี่มาใช้ครับ
โอเค
อย่างวันนี้หนูมีโค้ดให้ด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับวันนี้ผมมีโค้ดประจำตัวด้วยโค้ด
<laughs>
NuNew 100 LBTA ครับ
อา
ใช่ครับไปใช้กันได้เลยครับอย่าลืมไปใช้กันนะ
ค่ะอะ
โอเคภาพยนตร์เข้าแล้ววันนี้เป็นวันแรกเลย
ใช่ครับวันนี้วันที่ 20 กรกฎาคมแล้วดับแสงระวีเข้าแล้วครับ
ค่ะ เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหม
ก็จริงๆผมก็ดูมา4รอบแล้วแหละครับ
<laughs>
<laughs> ดูมา4รอบแล้วก็อยากจะให้แฟนๆไปดูกันด้วยครับใช่ก็รอให้ถึงวันนี้ครับรอให้ถึงวันที่20ทุกคนจะได้เข้าไปดูในโรงกันแบบเต็มที่เลยครับใช่เห็นวันนี้แฟนๆก็แท็กมาในทวิตด้วยครับว่า
อืมอืม อืม เออ
ถ่ายตั๋วหนังมาแล้วก็ลงใน
เออ
Twitter ครับว่าแบบเนี่ยจะไปดูแล้วนะแล้วก็ดีใจ
feedback เป็นยังไงบ้างที่แบบบางคนอาจจะไม่ดูแล้วเขาบอกกับนุนิวว่ายังไงบ้างที่เราได้อ่านมา
ก็ ทุกคนก็ชอบอยู่นะครับ <laughs> แต่เราก็รู้สึกว่า เรายังต้องพัฒนาอะไรอีกเยอะเลยครับ
อืม
หลายคนชมเรื่องการแสดงของนิวเรื่องนี้
ก็เห็นมาอยู่บ้างครับแต่ก็ไม่กล้ารับหรอกครับ
อืม
<chuckles>
จริงๆจริงๆแบบ มันทำให้เราได้อะไรจากการเล่นภาพยนตร์ ที่แบบหลายคนแบบรอคอยเหมือนกัน
เราได้ประสบการณ์อะไรเยอะแยะเลยครับอย่างช่วงแรกๆที่เล่น
ค่ะ
ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยผมยังปรับตัวไม่ค่อยได้เลยครับเรารู้สึกว่าเรายังติดการเล่นซีรีส์มาอยู่เยอะมากๆเลยครับแต่พอออกกองไปเรื่อยๆเราก็เริ่มชินขึ้นครับเริ่ม
อืม
ได้ทำงานกับ นักแสดงรุ่นใหญ่ท่านอื่นๆเยอะมากๆด้วยครับทำให้เราได้แบบซึมซับแล้วก็เราก็คอยสังเกต พวกพี่ๆเขาด้วยครับว่า
อืมอืม
เวลาที่เขาแสดงเนี่ยเขาเป็นยังไงเขารีแลกซ์อย่างไรบ้างเราก็พยายามซึมซับมาครับ
เออๆๆ เขาบอกว่าภาพยนตร์อะเล่นยากกว่าซีรีส์จริงไหมอะ
ใช่ อันนี้คิดว่าแล้วแต่มุมมองแต่ละคนแหละครับสองอย่างภาพยนตร์กับซีรีส์ก็ไม่ค่อยเหมือนกันสักเท่าไรครับสำหรับ
เออๆๆ
ผม
อืมอะไรอะไร
อะไร
เอออะไรยากกว่า
สำหรับนิวอะไรยากกว่ากัน
อะไรยากกว่ากันล่ะครับก็ ยากทั้งคู่
แต่อะไรยากทั้งคู่เหรอ
<laughs> ยากทั้งคู่ครับ <laughs> เราต้องพัฒนาอีกเยอะเลยครับ
<laughs> เออๆ อืม
จากวันนี้ก็คือเริ่มจะ spoil ได้แล้วเนอะจากที่แบบว่ามีสตรีมมิ่งไปใช่ป่ะแล้วก็กาล่าไปวันนี้เริ่ม
ครับ
spoil ได้แล้วยังไงบ้าง
ก็พูดได้แล้วแหละครับ
เตรียมตัวไหม
<laughs> สปอยล์ได้แล้วสปอยล์อะไรดีล่ะครับ
เริ่มแบบแฟนๆเริ่มมาคุย spoil กันได้แล้วใน Twitter ใช่ไหมคะเดี๋ยวหนูจะเข้าไปส่องด้วยใช่ไหม
อ๋อใช่ ก็มีไปส่องอยู่บ้างครับ
อืม
อย่างนุนิวเราดูเองสี่รอบอะความรู้สึกมันต่างกันไหมในแต่ละรอบที่เราดูภาพยนตร์ของเรา
ต่างครับอย่างรอบแรกอะกลัวผีมากเลยครับ
กลัวผีอะ
ค่อนข้างกลัวผีว่าจะโผล่มาตอนไหนครับคุณผีคุณย่ากรรณิกาครับพี่ทับทิมจะออกมาตอนไหนเราก็ไม่รู้เลยครับตอนที่ถ่ายเราก็รู้แหละว่าซีนเนี้ยมีผีนะแต่ว่าในเรื่องของการตัดต่อเราไม่ได้ดูมาก่อนครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะแบบ
เออ อืม อืมๆ
ออกมาตอนไหนเราก็ลุ้นมากๆตอนดูรอบแรกก็คือแบบตื่นเต้นมากๆเลยครับแล้วก็ตกใจ
อืม
ตกใจบ่อยเหมือนกันตอนที่ผีออกมาครับแต่พอดูรอบสองเราก็อารู้แล้ว จะออกมาตอนนี้นะแต่บางทีก็ยังตั้งตัวไม่ทันครับบางทีก็พุ่งออกมาแล้วผมเป็นคนที่แบบไม่ได้ชอบไม่ได้
อืม อะฮะ
ดูหนังผีเป็นประจำอยู่แล้วด้วยเรากลัวครับ
อืม อืม
แล้วเราก็ต้องมาเล่นหนังผีแต่ว่าดีครับเป็นประสบการณ์ใหม่
เออ อืม
จะมีรอบที่ห้าอีกไหมนุนิว
มีครับเดี๋ยวมีครับอาจจะ
อ๋อเหรอ
มีหลายรอบเลยครับเพราะเดี๋ยวจะมีไปดูที่เอาต่างจังหวัดด้วยครับหรือไม่ก็อาจจะที่ต่างประเทศด้วย
เออ แสดงว่าดูหลายรอบแต่ว่ายืนยันว่าอรรถรสไม่ลดลงถูกไหม
ก็ ความกลัวอาจจะน้อยลงครับแต่ว่าอาจจะอินขึ้นครับ
อืม อาๆๆ
อย่างที่ต่างประเทศนี่คือไปฉายให้แฟนๆที่ประเทศอะไรดูบ้าง
ก็เดี๋ยวจะประกาศรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
คือนุนิวจะต้องบินไปดูกับแฟนๆเหรอหรือว่ายังไง
อาจจะจัดเป็นยังไม่แน่ใจเลยครับว่าเป็นรูปแบบไหนครับแต่เดี๋ยวจะมีบินไปต่างประเทศของในเรื่องดับแสงรวีด้วยครับ
เพราะว่าหลายคนรอเหมือนกันถูกไหมแฟนๆต่างประเทศก็คืออยากจะรอชมสิ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน
ก็ ดีใจครับที่แบบ Inter Fans ก็อยากดูหนังที่เราเล่นด้วยใช่เป็นหนังไทยแล้วก็เป็นหนังผีด้วยหลายๆคนอาจจะไม่ได้ชอบหนังผีสักเท่าไรครับแต่ก็อยากให้ดูครับเรื่องนี้ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น
อา อืม
เรื่องนี้น่ารัก
มีแฟนคลับนุนิวบินมาดูบ้างไหม
อุ๊ยวันนั้นที่อย่าง วันที่ 15 ที่เป็น Exclusive Screening ครับก็มี Inter Fans บินมาดูด้วยเยอะเลยครับแล้วอย่างงานกาล่าก็เห็นทุกคนมาร่วมงานกันเยอะเลยครับ Inter Fans ก็มาด้วยคนไทยก็มาด้วย
เป็นดาราร้อยล้านเลยไหมคะ
สาธุครับขอให้ถึงครับ
<laughs> เออ
ขอถาม
เออๆ
ใกล้วันเกิดแล้วเนาะเห็นแฟนๆบอกว่าเตรียมโปรเจกต์นิวนี่คือมีอะไรพิเศษสำหรับวันเกิดเดือนนี้ไหมคะ
อ๋อก็อย่างที่บอกทุกคนไปครับก็ ว่าเดี๋ยวผมจะจัดกิจกรรมอะไรสักกิจกรรมหนึ่งครับใช่ก็ใกล้จะประกาศรายละเอียดแล้วครับอีกไม่นานแป๊บเดียวแต่จริงๆก็เดี๋ยวอีก5วันก็จะถึงวันเกิดแล้วครับ ตื่นเต้นครับในวันนั้นก็อาจจะมีร้องเพลงให้ทุกคนฟังด้วย
อันนี้ขอ
จริงๆส่วนใหญ่ก็คืออยากจะไปอยากจะ
ถามเรื่อง
พี่โห
ของขวัญเนาะที่แบบว่าเหมือน
ครับ
ว่าแฟนๆแฟนอินเตอร์ทำไม ให้ที่ราคาแบบเหยียบร้อยเหยียบล้านเป็นยังไงบ้าง
ครับ ตอนนี้ก็อยู่ในบ้านแล้วครับ
เออ
วันก่อนไปอยู่ดีเราเข้ามาในบ้านแล้วเราเห็นว่าอุ๊ยกระเป๋าอะไรเนี่ยทำไมตั้งอยู่ในบ้านกระเป๋าใหญ่จังเราก็เลยลองไปยกดูโอ้โฮหนักมากครับยกไม่ขึ้นเลยเราก็เลยเปิดดูครับ
อืม
มีอยู่2ใบใบหนึ่งก็แบบใบเล็กๆเปิดออกมาก็อ้าวไมค์นี่แต่จริงๆวันนั้นคุณพ่อบอกแล้วล่ะครับว่ามีแฟนๆทำไมค์มาให้ซึ่งผมก็เลยตามไปดูในทวิตครับแฟนๆก็บอกว่าเนี่ยเหมือน
อือฮึ
เกี่ยวกับเรื่องความฝันผมนี่แหละว่าผมอยากจะเป็นศิลปินด้วยเขาก็เลยแบบตั้งใจทำไมค์มาให้ครับก็
นักร้อง ไมค์ทองคำไหม
เป็นสีเหลืองๆนี่แหละครับเหลืองๆทองๆแล้วเป็นแบบเพชรๆด้วย
เออ เออ
สวยมากๆเลยครับเปิดดูแล้ว
แต่เห็นราคาแล้วตกใจไหมที่แบบว่าโอ้โหราคาแพงมากขนาดนี้
fulfill ไหม
ตกใจครับตกใจว่าโอ้โฮแฟนๆก็ทุ่มให้ผมเยอะมากๆเลย
เพราะเหมือนเขาบอกว่าด้วยความที่แบบ นิวเป็นศิลปินเนาะอะไรเงี้ยเลยแบบอยากได้ไม
อืมครับก็ดีใจครับจริงๆก็ ศิลปินไม่จำเป็นต้องมีไมค์อันเดียวครับสามารถมีได้หลายๆอันครับใช่
รับได้ต่อ
แต่จะได้อีก
ได้อีก
เออ
แต่ว่าไม่เป็นไรมันค่อนข้างแพงมีราคามากๆเลยแต่ว่าถ้าทุกคนแบบเต็มใจอยากจะสนับสนุนฝันของเด็กคนนี้เด็กตัวน้อยคนนี้ก็ยินดีรับไว้ครับ
แต่คือมันร้องได้จริงใช่ไหมนุนิว
ยังไม่ได้ลองเลยครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องมีสักงานหนึ่งที่เอาไปลอง
เรากล้าใช้ใช่ไหมลูกเราจะกล้าใช้มันใช่ไหม
กล้าครับแฟนๆทำมาให้
ใส่ถุงมือไหมเราลอง
อ๋อก็ค่อนข้างจะกลัวน้องเป็นรอย <laughs> ต้องดูแลอย่างดีเลย
เขาแบบว่ามีแบบวิธีดูแลรักษาให้ด้วยไหมคะ
ยังไม่ได้ถามละเอียดครับแต่วันนั้นแบบกลับมาบ้านก็ค่อนข้างค่ำแล้วครับดึกแล้วก็เลยแบบเปิดดูคร่าวๆยังไม่ได้อ่านรายละเอียดข้างในเลยครับ
จริงๆเขาตั้งใจจะให้เป็นแบบว่าวันเกิดหรือว่าให้ในเนื่องในที่เป็นแบบเดบิวต์
อันนี้ไม่แน่ใจครับน่าจะให้วันเกิดด้วยแหละครับแต่ก็น่าจะเดบิวต์ด้วยแหละครับ
ถ้าเป็นทองคำมันจะ แต่มันมีเพชรเอามันมีเพชร
ก็คือใจ
อืม ใช่ครับก็ เดี๋ยวก็ใกล้จะวันเกิดแล้วครับวันนั้นก็ถ้ามีกิจกรรมหรือว่างานอะไรก็อยากจะให้ทุกคนมาหาเยอะๆเลยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ อ่ะอินเสิร์ตนะลูกนะ
ครับ
นุนิวมันไม่ใช่ไมค์ทองคำใช่ไหม
ไม่ทองคำปะ
เหมือนมีเพชรมั้ง
มันเป็น
เหมือนแบบมันวิบๆอะครับแบบ
มีเพชร
ไม่
เพราะว่ามัน
สีเหลืองๆไม่แน่ใจว่าเป็นทองก็ไม่น่าจะทองแหละมั้ง
Welcome to Star Society.